ชีวิตของคนเรานั้นทำสิ่งใดเอาไว้มันก็ต้องได้สิ่งนั้นตอบสนอง คนทำความดีก็ได้แต่คุณความดีเป็นสิ่งตอบแทน ถ้าหากกระทำในสิ่งชั่วร้าย ผิดทำนองคลองธรรมไม่นานนักกรรมชั่วก็ตามสนองเหมือนกับชีวิตของมือปืนรับจ้างชื่อกระชอนในวงการยุทธจักร ต้อย บึงกระโดน มือปืนตัวเอกของอดีตเจ้าพ่อตะวันออก ในที่สุด ก็จบเกมชีวิตลงด้วยฝีมือมือปืนรับจ้างเช่นเดียวกัน หลังจากเก็บตัวเงียบถนอมเนื้อถนอมตัวอยู่นานหลายเดือนเพราะหลังจากที่ผู้ใหญ่เริ่มถูกมือปืนยิงตายที่หน้าเวทีมวยศูนย์การค้าการุณนิเวศ เมืองชลบุรีแล้ว ไม่นาน ต้อย บึงกระโดนได้เปิดอกให้สัมภาษณ์นิตยสารรายเดือนฉบับหนึ่งว่า ผมจะสมัครผู้ใหญ่บ้านแทนพี่เริ่ม แต่เรื่องของผมยังไม่เสร็จคำพูดของเขา มันจะกระทบกระเทือนจิตใจของใครเขาบ้างหรือเปล่า ไม่มีใครทราบได้แต่มันก็มีผลให้ตัวเขาเองต้องมาพบจุดจบในเวลาต่อมาอีกไม่กี่วัน คนชลบุรีเรียกเขาว่า เสือต้อย บึงกระโดน แต่เขา มีชื่อในสำเนาทะเบียนบ้านของทางราชการว่า นายวินัยสุขแสวงอายุผ่านฝนมาเพียงยี่สิบแปดพรรษา หน้าตาหล่อเหลาพอสมควร คนที่ไม่รู้จักเขา แทบจะไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มหน้าตาอ่อนๆคนนี้แหละ คือมือปืนรับจ้างระดับเงินแสน นิสัยใจคอดุเหี้ยมเกรียมเกินวัย แม้แต่มือปืนรุ่นพี่ผู้ผ่านแดดผ่านฝนมาอย่างมากกว่า ราคาค่าตัวก็ยังมีเชิงฝีมือเป็นรอง ดังนั้นเขาจึงจัดอยู่ในอันดับเป็นนักเลงปืนมีฝีมือสูงคนหนึ่งในวงการยุทธจักร บ่ายวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แดดร้อนเปรี้ยง จึงกลายเป็นความหงุดหงิดสำหรับคนที่อยู่ว่างๆไม่มีอะไรจะทำ นั่งๆนอนๆแล้วรำคาญใจนักนึกขึ้นได้ไปหาลูกพี่ดีกว่า ป่านนี้คงจะจับกลุ่มเล่นมวยตู้กันอย่างสนุกมือเหมือนเคยปฏิบัติกันมาทุกสัปดาห์ ซึ่งเล่นได้เสียกันไม่น้อยเงิน เขาจับรถมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ ออกจากบ้านพัก ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่สี่ตลาดบ้านบึงกระโดนมุ่งหน้าบินเดี่ยวไปหาลูกพี่ต้นสังกัด นั่นคือเสี่ยเป้า ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ของสอสอชื่อดังของเมืองบางปลาสร้อย อากาศอันร้อนรุ่มยามบ่าย ทำให้เขาแต่งตัวตามสบายสวมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดเพียงตัวเดียวก็โถมเถไปแล้วสำหรับตลาดบึงกระโดนบ้านนอกออกอย่างนั้น ส่วนปืนหรือมันคือออโตเมติกสิบเอ็ดมอมอคู่ชีพ เครื่องมือหากินของเขาต้องจำเป็นเก็บมันเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้อยู่ในระหว่างประกันตัวสู้คดีปล้นรถขายหมู่ที่แปดริ้ว อีกไม่กี่วันก็ต้องไปขึ้นศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่เป็นไรน่า ซึ่งเขาคิดว่าอย่าว่าแต่แค่ตลาดบึงกระโดนกระจ้อยร่อยเพียงนี้เลย แม้กระทั่งตะวันออกทั้งภาคก็ไม่มีมือปืนหน้าไหนที่มันจะกล้ามาลบรัศมีของเขาได้ และอีกอย่างมันไม่ใช่เวลากลางค่ำกลางคืน ที่จะต้องระมัดระวังตัวกลัวตายอะไรกันนักหนา แดดจ้าออกอย่างนี้อีกทั้งยังอยู่ในเขตบารมีของเสี่ยเป้าลูกพี่เสียอย่างไม่มีไอ้มือปืนสะทุนหน้าไหนมันกล้าเหยียบถ้ำเสือหรอกหน้า ใช่สิ แดดร้อนจ้ากลางวันออกอย่างนั้น ใครมันจะกล้าลงมือถ้าหากมือปืนคนนั้นใจไม่ถึงจริงๆถ้าหากความเหี้ยมไม่พอ เขาคงลืมไปแล้ว ลืมนึกถึงอดีตของตัวเองที่เคยล้มใครต่อใครยิงใครต่อใคร กลางวันแสกๆอย่างนี้นี่แหละที่มือปืนและเจ้าพ่อทั้งหลาย มักประมาทขาดการระวังตัว กลางวันอย่างนี้เองที่ลงมือง่าย และตายกันมามากมายหลายศพแล้ว ต้อย บึงกระโดนก็เช่นเดียวกันเขากำลังประมาท รถเครื่องคู่ชีพ ยังคงเล่นพาเขาไปตามถนนอินแลนด์ตำบลหนองอีรุนและจอดกึกลงที่หน้าบ้านหลังโอราน ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่สี่ซึ่งเป็นเขตบ้านของสสชื่อดังของเมืองบางปลาสร้อย หรือจังหวัดชลบุรี บ้านหลังนั้นดูสงบเงียบเหมือนกับผู้เป็นเจ้าของบ้าน ที่วางตัวอยู่เหนือยุทธจักรทั้งหลายแล้วหันหน้ามุ่งเข้าหาอำนาจทางการเมืองเพื่อเป็นแนวทางสร้างสรรค์พัฒนาสังคม ผิดกับบ้านตรงข้ามซึ่งอยู่คนละฟากฝั่งถนนเสียงเชียร์มวยตู้ แม้จะไม่ดังนักแต่ก็พอจะรู้ว่าคงจะมีการได้เสียกันไม่น้อย นายบุญล้ำ เจ้าของบ้านมองเห็นเป็นคนแรกจึงสะกิดเพื่อนร่วมวงดูไอ้หนุ่มหน้าซื่อ ซึ่งยืนคล่อมเก้ๆกังๆอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ เฮ้ยไอ้ต้อยทางนี้โว้ย เสี่ยเป้าลูกพี่เจ้าสังกัดนั่นเองเสือต้อย บึงกระโดน หันมาทางต้นเสียง ก็เห็นพรรคพวกยืนบ้างนั่งบ้าง ล่อดีกรีกันอยู่หน้าจอทีวีเพราะนอกจากเสี่ยเป้ากับนายบุญล้ำเจ้าของบ้านแล้วก็มีนายสุวัฒน์รวมทั้งนายยิ่งศักดิ์นายสมชายก็ไม่ใช่ใครอื่นพวกพวกกันทุกคน บะ มิแต่เซียนมวยระดับเสียอย่างนี้มันก็สนุกแน่ๆ มือปืนตัวกลางของเมืองชล ก้าวลงจากรถเครื่องตั้งขาไว้ แล้วก้าวเดินข้ามถนนและในทันใดนั้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สีแดงแรงฤทธิ์ซึ่งไม่ติดหมายเลขทะเบียน ก็ได้บรรทุกเอาหนุ่มท่าทางวัยรุ่นสองคน วิ่งสวนมาอย่างช้าๆ คนซ้อนท้ายมันกระโดดลงจากรถด้วยความปราดเปรียวพร้อมกับวัตถุที่ดำมะเมื่อม แน่นอน มันย่อมไม่ใช่สากกระเบือ ซึ่งทุกคนต่างก็ทราบดีว่ามันเป็นปืนพกสั้นออโตเมติกขนาด จุดสี่ห้า หรือ สิบเอ็ด มม ซึ่งถูกกระตุกออกมาจากเอวเป้าหมายของมันคือร่างของเสือร้ายแห่งบึงกระโดน แชะเสียงนกสับถูกปลดเซฟค้างในไกปืนไม่ยอมทำงานทำให้มือปืนวัยรุ่นหน้าซีดเผือดอย่างตระหนก มันไม่ผิดไปจากฝ่ายตรงข้ามเท่าใดนัก ไวเท่าความคิด ด้วยสัญชาตญาณของเสือร้ายต้อย บึงกระโดนวิ่งเข้าชาร์จพญายมทูตอย่างจนตรอกการทดสอบฝีมือเริ่มขึ้นอย่างชุลมุน ชนิดที่ระหว่างมือปืนกับมือปืน ใครดีใครอยู่ พลาดก็ตายห่าตายโหงไปสู่อเวจี ใกล้กับบ้านของนายบุญล้ำเป็นห้องแถวร้านขายกาแฟ ลูกเล็กเด็กแดงอยู่ใกล้ๆแถบนั้นรู้ดีว่า มันกำลังเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างวิ่งหลบเพื่อหนีลูกหลงกันโอลหม่าน มอเตอร์ไซค์พิฆาต มันหักเลี้ยวกลับมาอีกครั้ง รวดเร็วเหมือนจักผัน มันเบรกรถหยุดพร้อมกับกระตุกสิบเอ็ดมม ออกมาชี้ไปทางคนทั้งสองซึ่งกำลังยื้อแย่งปืนกันอย่างชุลมุนฤทธิ์มากนักนะมึง มือปืนคนขับขี่รถเครื่องคำรามลั่น และเป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงปืนระเบิดขึ้น เปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางวันแสกๆร่างของเสือร้ายบึงกระโดนผู้เป็นเจ้าถิ่นทรุดฮวบกระสุนหัวระเบิดของสิบเอ็ดมมนัดนั้น เจาะเข้าที่ขาขวา จนเจ้าของร่างเซทลาล้มลงอย่างไม่เป็นท่า เปรี้ยง เปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นอย่างถี่ยิบ จากมือปืนเหี้ยมผู้มาเยือนเป้าหมายคือหัวขมองของต้อยบึงกระโดน ของเหลวสีแดงพุ่งพวยออกมาอย่างกับน้ำพุ แรงของกระสุนหัวระเบิด ศีรษะของพระการตะวันออกย่อยยับต่อให้เทวดาก็ไม่เหลือหลอสิ้นชื่อเสียแล้ว เสือต้อยบึงกระโดนมือปืนตัวเอของเจ้าพ่อตะวันออก มือปืนมอเตอร์ไซค์ผู้พิชิตทั้งสอง ยืนส่ายปากกระบอกปืนอยู่ไปมา ท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพลิดอย่างตื่นตระหนกเพราะคาดไม่ถึงของเสี่ยเป้าและพรรคพวก จนกระทั่งแน่ใจในผลงานจึงควบรถเครื่องสื่อยมทูตขับขี่ซิ่งหายเงียบไปกับเปลวแดด เสียงเรียกโทรศัพท์ดังขึ้นร้อยตำรวจตรีสมชายสมุทรโชติช่วงร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อของสภ.บ้านบึงรับแจ้งทางโทรศัพท์ ในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที จึงได้รายงานให้พันตำรวจโทสุโขพึ่งพรายสารวัตรใหญ่มือปราบพันตำรวจตรีอนนบก่อวัฒนาสารวัตรสอบสวนฝีมือดีพันตำรวจตรีประทินทิพย์สุขสารวัตรปราบปรามคนขยันพร้อมด้วยทีมงานของตำรวจหนุ่มนักล่ามือปืนของสภ.บ้านบึง จังหวัดชลบุรีจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุในเวลาอันรวดเร็วพันตำรวจโทสุโขพึ่งพรายสารวัตรใหญ่มือปราบได้มีคำสั่งให้ตำรวจแบ่งกำลังออกตามล่าหาทิศทางของมือปืนอย่างเร่งด่วน ทุกจุดที่คาดว่า จะเป็นเส้นทางที่มือปืนใช้หลบหนี จากนั้นก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบเป็นระยะ ซึ่งคดีนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเมืองชลมาก พันตำรวจโทอนนบก่อวัฒนาสารวัตรสอบสวนฝีมือดีของสภ.บ้านบึงได้เปิดเผยว่า คดีนี้คนร้ายมันมากันสองคนโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะ ตอนแรกคนซ้อนท้ายได้กระโดดลงไปยิงก่อนแต่กระสุนเกิดขาดลำขึ้นมา จึงเกิดการยื้อแย่งปืนกันขึ้นปืนได้ลั่นถูกขาคนตาย และคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ มันได้วกกลับมาช่วยยิงซ้ำจนตาย จะยิงกี่นัดไม่มีใครทราบแน่แต่เก็บปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมได้สิบสองปลอก บาดแผลถูกยิงผมยังไม่ได้รับรายงานจากแพทย์ สำหรับด้านการสอบสวน นายวินัยสุขแสวงหรือที่ใครๆรู้จักในชื่อเสือต้อยบึงกระโดน เป็นมือปืนคนสำคัญมีคดีอุกฉกรรจ์ในท้องที่ต่างๆมากมายถึงสิบแปดคดีเดี๋ยวนี้ ยังอยู่ในระหว่างการประกันตัวจากศาลฉะเชิงเทรา และจากการติดตามเบื้องหลังความโด่งดังของเสือต้อยบึงกระโดนจนกระทั่งมาพบจุดจบประวัติจากแฟ้มอาชญากรรมของกรมตำรวจได้ระบุว่านายวินัยสุขแสวง หรือต้อยเป็นคนเกิดที่บึงกระโดนโดยกำเนิด มีพ่อชื่อนายชุนแม่ชื่อนางเง็กและมีพี่ชายชื่อนายวิชัยหรือแดงซึ่งทั้งพี่ทั้งน้องมีนิสัยเต็มติ๋มกระเดียดไปทางผู้หญิงไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครส่วนนายชุนผู้เป็นพ่อนั้นจัดได้ว่ามีอดีตเป็นมือปืนตัวสำคัญคนหนึ่ง ในสมัยยังเป็นหนุ่มสมัยนั้น บ้านบึงและบึงกระโดนยังเป็นท้องที่รกร้างว่างเปล่าปล่อยให้ผู้คนเข้ามาจับจองทำกินซึ่งนายชุนเองก็ได้จับจองที่ทำกินเอาไว้มาก เรียกได้ว่าเป็นผู้กว้างขวางพอสมควรคนหนึ่งในเมืองชน ต่อมา นายเช็ค ซึ่งเป็นญาติของนายชุน ได้เข้ามาขอแบ่งที่ทำกินและได้เกิดผิดใจกันขึ้น และมาระยะหลังนี้นายชุนได้มีความสนิทสนมกับเสี่ยจิวอดีตเจ้าพ่อตะวันออกผู้ไปสู่ยมโลกแล้วนายเช็ค จึงคิดจะล้มนายชุนผู้เป็นญาติเพราะต้องการเข้าครอบครองที่ดินโดยนายเช็คได้พาเพื่อนมือปืนยิงด้วย เอ็ม สิบหก หวังว่าจะล้างโคตรนายชุนถูกยิงที่คอรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่คนที่ถูกยิงตายอย่างเหี้ยมเกรียมในวันนั้นก็คือ นายวิชัยหรือแดง พี่ชายของนายวินัยหรือต้อยคนติ้มติ๋ม นายวินัยหรือต้อยเสียใจมาก ถึงกับสาบานต่อหน้าศพของพี่ชายว่า จะตามล้างแค้นให้จงได้การปฏิบัติการจองเวรเริ่มขึ้นเป็นประเดิม นั่นคือสามศพคือศพแรกในเล้งตลาดบึงกระโดนศพที่สอง คิดหนัดถูกยิงตายหลังตลาดน้องเขินส่วนศพที่สามคือนายเช็คถูกยิงตายที่หน้าโรงน้ำตาลเขาใหญ่ จากต้อยติ๋มติ๋มกลายมาเป็นเสือต้อยแห่งบ้านบึงกระโดนเป็นที่รู้จักกันในวงการยุทธจักรบูหลิม จัดว่าเป็นมือปืนหนุ่มใจถึงและประกาศสิทธิ์เป็นที่เกรงกลัวแก่บรรดานักเลงปืนน้อยใหญ่ทั้งหลายเมื่อเห็นว่าหน่วยก้านดีมีฝีมือเยี่ยมเสี่ยจิวจึงรับเลี้ยงไว้ในสังกัด และป้อนงานให้ทำอยู่เป็นประจำจนเป็นที่ถูกอกถูกใจของเสี่ยปาน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตเจ้าพ่อตะวันออกซึ่งเสี่ยปานผู้นี้แหละเป็นผู้ก่อต้นเหตุของเรื่องราวการนองเลือดในตะวันออกจนได้มีสมญานามว่า เป็นผู้ถมน้ำลายรถฟ้า และมีอุทาหรณ์ให้ได้เห็นแล้ว ในนิยายสามก๊ก ในที่สุดเสี่ยปานก็ถูกถล่มดับดิ้นตามเสี่ยจิวผู้เป็นพ่อในเวลาต่อมา สาเหตุที่ทำให้ตะวันออกเดือด เมื่อตำรวจจับตัวของเสือต้อยบึงกระโดนได้ และได้ขนในตัว พบจดหมายเป็นคำสั่งของเสี่ยปาน ให้เสือต้อยพาพรรคพวกไปเอาเงินกับนายทุ่ง จำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อนำไปซื้อรถปิกอัพดัดแปลงในการทำงาน และให้ไปเอาปืนกับกำนันยง ซึ่งเล่นกันด้วยอาวุธสงคราม เมื่อได้รถและปืนแล้ว ให้เสือต้อยและพรรคพวกจัดการเก็บเจ้าพ่อคนหนึ่ง จากนั้นก็ให้จัดการกับลูกแถว นั่นคือกำนันแสวง ผู้ใหญ่เอียด หรือนายเฉลิมชัย นายโทม พี่ชายผู้ใหญ่เอียด และเสือพร ต่อมาไม่กี่เดือน เสี่ยจิวก็ถูกถล่ม กำนันยงถูกยิงปางตาย และเสี่ยปานเองก็ต้องหนีออกไปต่างประเทศชั่วคราว ธุรกิจหลายด้านสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภาคตะวันออก หลังจากที่เสี่ยจิวถูกโค่นลง และต่อมา ก็มาถึงคิวของกำนันแสวง ผู้ใหญ่เอียด นายโทม เป็นเรื่องยืดเยื้อติดต่อกันมา วกกลับมาที่แฟ้มประวัติของเสือต้อย หลังจากการประกันตัวในชั้นศาลจังหวัดชลบุรีของเสือต้อยแล้ว ทางศาลจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้สั่งอายัดอีก ในคดีปล้นสองคดี ในชุนผู้เป็นพ่อ ในฐานะเป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง ได้ร้องขอไหว้วานให้กำนันอิทธิพลผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นสสของจังหวัดฉะเชิงเทราประกันตัวเสือต้อยออกมาอยู่สังกัดเดิม นั่นคือสังกัดเสี่ยเป้าคนดัง คดีของเสือต้อยส่วนมากสู้หลุด เพราะไม่มีพยานหลักฐานกล้ายืนยัน เสือต้อยออกมาเก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้าน ไม่ค่อยไปไหนมาไหนตามลำพัง เพราะรู้ตัวดีว่าโชคของตนไม่ค่อยจะดี และเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีนิตยสารรายเดือนฉบับหนึ่งเปิดสัมภาษณ์ เสือต้อยอยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน หากแต่ยังมีเรื่องวุ่นวายอยู่ ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะจะต้องทำอีกหลายอย่าง คำพูดของเขาอาจกระเทือนถึงใครต่อใคร ซึ่งอาจจะเป็นการตัดไฟเสียแต่ต้นลม ก่อนที่เสือต้อยจะกำเริบเสิบสานไปยิ่งกว่านี้ จากการเปิดเผยของนายตำรวจผู้หนึ่งว่า เคยขับเคี่ยวกับเสือต้อยมาแล้ว สมัยเมื่อครั้งเสี่ยจิวยังมีกิจการเขียงหมู ขายหมูเถื่อน นำหมูเถื่อนเข้ามาขายในตลาดเมืองชล โดยใช้อิทธิพลของมือปืนคุ้มครอง แย่งตลาดทางการค้า นอกจากนี้ พลตำรวจตรีชำนาญ สุวรรณรักษ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรสอง ได้กล่าวด้วยใบหน้าอิ่มเอิบว่า คนเมืองชลเขารู้ดีกว่าตำรวจ ว่าอะไรเป็นอะไร แผ่นดินสูงขึ้นเยอะแยะ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ